คนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
หนูคีปอยู่หนูคีปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม
เขาก็รำคาญเหมือนกัน
10 ปีแล้วค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจมส์ที่สุดเลยคืออะไรคะโฟม
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เรื่องต่างๆมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบ แก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะ รู้ว่า มันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากศูนย์ไป100ก่อนแล้วจาก100มาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรเงี้ย
อย่างเจมส์
แล้วเจมส์นะคะ
อย่างเจมส์เข้าวงการ
เอ้ย
นี่
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
ตอบ ครับ อ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนี้เหรอ
อย่างเจมส์เข้าวงการมา10 ปีแบบตั้งแต่เข้าวงการมาก็คือมีข่าวกับโฟมมาคนเดียวตลอด10 ปียิงยาวเลยปักที่คนนี้อ่ะทำไมถึงเป็นคนนี้
เอ่อ
เขาบอกเขาพลาด
ช็อตอีกแล้วเธอกำลังจะ
เขาไปบอกเราตอนไหน
เวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับ เราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่า
อันนั้นคือจริงเหรอ
อันนั้นพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรื่องจริงเรื่องจริงในใจ
คือผมว่า ในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันก็มีประมาณนึงแต่ผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกคบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือ โอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ โลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็ เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับเราก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่า ก็ เขาก็เหมือนกับเป็นสีสันที่มาเติมให้เราแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็ดูกลมกล่อมดีในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา
การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังไงบ้างคะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไร
เขาเก่งไหมเจมส์เรื่อง
เขามีความเป็นแม่บ้านได้
การเป็นแม่บ้าน
เก่งไหม
เขาเก่งครับ
คล่องไหม
คล่องคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนม แบบ ผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในกระเป๋าผมมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยจะไปหน้างาน
ใช่
ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนะ ก็ รักครับนะไม่มีอะไรไม่รู้พูดอะไร
แล้วโฟมล่ะคะอยากบอกอะไรเจมบ้าง
แม่แม่แม่
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า จะแบบว่าจะทำตัวให้น่ารักดูดีก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมเราจะเปลี่ยนตัวเองทำไมใช่ไหม
ผมอ่ะไม่ควรนั่งตรงนี้
ชนะ ชนะ
ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
เอามีเรื่องหนึ่งตอนเช้าอย่างระดับเจมส์ จิรายุแต่งงานแล้วสินสอดขอสามมันต้องระดับไหนในบ้าง
ไม่มีค่ะ หมายถึงว่าเราคุยกันว่า เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เออ
ก็เราก็คือที่บ้านเราก็ไม่ได้ขอแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยเราเอาทั้งหมดหรือว่าที่เขาแบบเก็บอะไรเงี้ยไปไว้สร้างครอบครัวในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องลูกเป็นหลัก ถ้ามีลูกก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปให้ลูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยไม่มีค่ะ
โอ้นี่เริ่มเลย
จะมีแหวนแต่งงานนะจ๊ะ
แต่งงานก็โอ้
แหวนแต่งงาน
อ๋ออันนี้ก็
เออโตอยู่นะ
โอเค
โอ้คอมเมนต์จากทางบ้านบอกแหวนใหญ่มาก
แทงตา
เออ
หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้
มันยังไงนะคะมันยังไงนะคะ
เขาแค่นี้เราก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาหน่อยเตรียมบอกเขาหน่อยว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำไม
ว่ากี่กะรัตอะไรยังไง
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์
ชนะตลกอ่ะ
จริงๆเราตั้งใจให้เขาพิเศษไง
เออความพิเศษสำหรับเราตรงนี้
เลือกความรักความชอบเขาหรือยังไงต้อง
เอา
เอาความจริงเหรอ
ความจริงเหรอ เอาความคือเอางี้เนี่ยความจริงแหละคือเขาอ่ะโอ้ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอ่ะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวน
เขาแหวน
อะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม่
สินสอดไม่เอางานแต่งงานไม่ต้องก็ได้
สินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องอะไรเลยขอแหวนเพราะว่าคือเขาชอบแล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมทำก็คือว่าโอเคก็พากันไปดู เลือกที่เขาชอบที่สุด แต่เขาก็บอกว่าโอเคอันนี้แหละ
เลือกเองเลย
เลือกเอง
พี่เอง
เลือกเองเพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาไง
โอ้ไม่ได้เลย
เอาไปเปลี่ยนเหรอ
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่ได้
test ไม่ได้
เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ฉันนึกถึงแล้วว่าฉัน
อะไรก็ไม่ได้แต่เราก็รักเขานะ
ก็รักค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เทปไม่ได้
แล้วถ้าจะเก็บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว test เดี๋ยวหนูช่วยดู
เออ
ใช่ก็เลือกเองก็จบจ่ายอย่างเดียว
เออ
ชอบมาก
ก็เลือกแหวนที่มันขนาดพอดีกับเรา
ใช่ใช่ก็ พอดีค่ะหรือเล็ก
ไม่ทันแล้ว
หรือจะมีอีกวงไว้ standby ไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เออ
มี
อะไรอ่ะ
มีอันที่ใส่แบบ wedding plan อะแบบ
ใส่เที่ยวเล่น
อ๋อไอ้นี่มันแบบว่าเล็ก
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆเผื่อไปสมบุกสมบันอะไรอย่าง
แต่
ใช่
เงี้ย
เราแลกแหวนกันบ้างไหม
นี่ไงที่หนูซื้อให้เขา
แหวนแลกแหวนกันบ้างไหม
แค่นั้นพอ
อ๋อและแหวนไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
มีแค่ให้แบบของขวัญมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ผิดใจ
ๆชอบมาก ผมอะตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยนะ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย
สวมปุ๊บก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะติดจากข้อนิ้ว
แต่ ผมผู้หญิงทั้งประเทศเขาอิจฉาเรามากเลยนะ
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
เธอไปอยู่ไหนมาเธอไม่ได้
เธอควรจะออกสื่อมาสัมภาษณ์ตั้งนานแล้ว
เออเธอคนมานานแล้ว
กลัวพูดไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างนี้ไง
เนี่ยเขาบอกว่าแบบผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งเนี่ยบอกอะไรสาวๆหน่อยไหม
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
จบไหมนะ
เรา ลงโฟมคนเดียวเลย
ไม่ก็คือแบบชูแหวน ชูแหวนนะ
ไม่เอา
เออแล้วก็แบบเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เออ
ชอบมาก
เนี่ย สู้มือด้วยว่ะ สู้มือว่ะ
โอเค
วันนี้จูงมือ
อยากขอบคุณใครไหมคะอยากขอบคุณใครไหม
แฟนๆให้กำลังใจเรามา
เอาก่อนเลย
คนที่เขาอวยพรเรา
ก็ เอ่อ
support เรา
อยากช็อตอยากช็อต
คืออันดับแรกขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาพี่ๆที่มาหรือว่าทุกคนเลยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คือดีใจที่ผมว่าในวันนี้ที่เราแบบเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูในคู่เราอ่ะมันจริงๆมันก็สำคัญพอสมควรนะเพราะว่า ด้วยสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วพอวันนี้มันมีกำลังใจผมว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มันเป็นเหมือนกับ กำลังใจที่ดีมากๆครับในการที่เราจะ ใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยต่อไปในอนาคต
โฟมล่ะคะ
คำว่าช็อตคำว่าช็อตหน่อย
อยากขอบคุณอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็แบบ ขอบคุณแบบทั้งพี่ๆนักข่าวขอบคุณแฟนคลับเจมส์อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกว่ากว่าที่จะถึงวันนี้เราก็ไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะมีวันนี้ เราในการคบกันเราแทบจะ ไม่ได้พูดถึงแบบอนาคตอันยาวไกลในถึงวันแต่งงานเลยด้วยซ้ำเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบมันไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกันอะไรเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันผ่านไป คนรอบข้างหรือแม้กระทั่ง แฟนคลับที่แบบเหมือนจำนวนเยอะขึ้นมากๆที่เขายอมรับในตัวเราเราก็ต้องแบบขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเรา เดินได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
วันที่แฟนคลับเจมส์เดินมาขอถ่ายรูปเราครั้งแรกเป็นไง
ปากสั่นมาก
เพราะว่าตื่นเต้น
ยิ้มเยอะแบบ ปากกระตุก
เนี่ยไอเราก็ไม่ควรไปชงให้เขาอ่ะ
จริงๆก็แบบเขินแล้วก็เหมือนแบบ มันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เขาเดินเข้ามาก็ถือว่า เขาก็ยอมรับเรา มากขึ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขา สบายใจในเรื่องของเรามากขึ้น
เพราะตอนนี้คุณสบายใจทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทุกอย่างแบบว่า
รอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อน
ท้อว่ะ เป็นการสัมภาษณ์ที่ท้อมากเลยวันนี้
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ